แต่ว่าเพราะว่าช่วงนี้คือถ้าใครไปเขาน์ดาวน์เนี่ย BTS นะคะ
ครับ
การรถไฟเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่ารถไฟฟ้าเปิดถึงตีสอง
อืม
และโดยเฉพาะสถานีขนส่งอย่างตรงบริเวณสยามเนี่ยนะคะมันเป็นจุดเชื่อมต่อหลายสายเลยกลางกรุง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสยามเนี่ยพอหลังจากเขาน์ดาวน์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเปิดออกไปอีกประมาณตีสองยี่สิบ
อืม ครับ นะฮะ
เพื่อให้คนเนี่ยอำนวยความสะดวกในการเดินทางไง
เพราะว่าใจกลางเมืองจริงๆก็ไม่แนะนำให้ขับรถยนต์ส่วนตัวไปนะใช้บริการ
ใช่ค่ะ
BTS ก็จะสะดวกกว่าก็ไม่ต้องกังวลว่า
กว่าจะถึงบ้านอาจจะเช้า
ใช่ไม่ต้องกังวลว่า ไปเขาดาวกันแล้วเดี๋ยวจะไม่มีรถกลับนะฮะทาง BTS เขาก็จัดรถไว้ส่วนผมแน่นอน่สายบุญก็อาจจะหาสักที่หนึ่งสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคล
อืม ใช โอ้โหนะคะ
ออกตัวแรง
ใช่ สายบุญนะคุณผู้ชมท่านใดที่
<laughs> ครับ อืม
มีการวางแผนว่าจะไปเที่ยวไหนกันแล้วบ้างออกเดินทางกันไปหรือยังหรือปีใหม่นี้ถ้าเป็นสายเหมือนพวกเราอยู่กรุงเทพเฝ้ากรุงเฝ้าบ้านกันที่นี่นะคะก็ส่งคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะที่
ครับ ครับ
Live NBT2HD ค่ะ
ครับแต่ว่าเที่ยงนี้ขออนุญาตนะฮะ พลิกอารมณ์กันสักเล็กน้อยแน่นอนยังต้องส่งกำลังใจกันท่ามกลางบรรยากาศที่หลายคนเดินทางท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดกันนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเองตอนนี้นะฮะก็เรียกว่าต้องส่งกำลังใจหลายพื้นที่ประสบน้ำท่วมอย่างหนักก่อนหน้านี้ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะฮะบางส่วนก็ทยอยกลับเข้าบ้านไป
อืม ค่ะ
ดูแลเรื่องของการซ่อมแซมฟื้นฟูต่างๆแต่ว่าบางจุดแม้ว่าน้ำเนี่ยจะลดลงไปแล้วแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องอย่างที่ปัตตานีขณะนี้ได้เตรียมพร้อมไว้ทุกจุดนะเพื่อป้องกันน้ำเนี่ยไม่ให้เข้าท่วมพื้นที่เขตเศรษฐกิจนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองปัตตานีนะครับคุณนิอนุวาสุไลมานเปิดเผยนะครับว่าหลังจากมวลน้ำจากยะลาเนี่ยบวกกับน้ำทะเลหนุนสูงบริเวณรอบๆเมืองปัตตานีมีปริมาณมากตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันแล้วฮะตลอด 24 ชั่วโมงนะจนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้มั่นใจประมาณ 80-90% แต่ก็ต้องดูเรื่องของน้ำทะเลหนุนและก็ปริมาณฝนที่อาจจะเติมลงมา ทางเทศบาลเขาเตรียมเฝ้าระวังไว้ทุกจุดครับทั้งเครื่องสูบน้ำกระสอบทรายเนี่ยวางเบี่ยงไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปในใจกลางเมืองที่เป็นเขตเทศบาลซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ ส่วนกรณีที่ชาวบ้านนะฮะค่อนข้างกังวลว่าเอ๊ะเขื่อนบางลางที่ยะลาเนี่ยจะมีการปล่อยน้ำระลอก2เติมเข้ามาหรือเปล่า
อืม
หลังจากมีการประชุมผ่านซูมกับทางชลประทานเขื่อนบางลางแล้วตอนนี้นะฮะค่อนข้างชัดเจนว่าระดับการปล่อยน้ำเนี่ยจะปล่อยแบบปกติไม่มีการปรับเพิ่มปริมาณการปล่อยน้ำแล้วเผลอๆแนวโน้มเนี่ยน้ำน่าจะลดลงไปด้วยนะครับสำหรับการช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยตอนนี้มีการปล่อยคาราวานถุงยังชีพไปยังจุดต่างๆเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ
แต่ณวันนี้ก็ขึ้นบ้างตามที่ลุ่มตามที่ได้เรียนตามที่เราประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบณวันนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ย เราพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าเราสามารถที่ควบคุมน้ำได้มากกว่า 80% แล้วครับถึง 90% แต่น้ำก็ยังขึ้นตามระดับน้ำทะเลที่หนุนสูงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยน้ำทะเลหนุนสูงมาก็จริงแต่ว่าปริมาณน้ำที่เข้าเมืองเนี่ยมันถึง 1.4 1.5 ซึ่งมันค่อนข้างสูงนะครับ แต่ณวันนี้เมื่อเช้านี้ได้การประเมินสถานการณ์จากดูกราฟนะครับกับสสนที่มาเนี่ยนะครับจากส่วนกลาง ก็คือปริมาณน้ำทะเลหนุนเนี่ยคิดว่าจะขึ้นมาน่าจะไม่เกิน 1.3 ถ้า 1.3 มันอยู่ในศักยภาพที่เราสามารถดำเนินการและบริหารจัดการน้ำได้ ในส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ ถามว่าฝนตกไหมถ้าฝนตกนี่เราวิธีการบริหารจัดการน้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ณวันนี้ถ้าประเมินดูเรดาร์อะไรต่างๆ ก็คิดว่า ฝนปริมาณเล็กน้อย แต่ก็จะมีบ้างเป็นช่วงๆแต่ยังไงก็ตามฮะเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังทุกจุด ที่ประสานงานมาเมื่อวานเนี่ย หัวหน้าเขาเรียกว่าหัวหน้าสูงสุดของชลประทานก็มา ก็มีการประชุมซูมอะไรต่างๆ ก็บอกว่าเขื่อนปล่อยปกติตั้งแต่ต้นเลยครับ ไม่มีการเพิ่มปริมาณที่ส่งมา แต่แนวโน้มจะ ปล่อยน้ำลดลงมีเพราะดูน้ำเหนือเขื่อนที่มีอยู่นะครับ
นะคะส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ที่ก็มีฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมด้วยนะคะตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะฝนที่ตกหนักเนี่ยก็ส่งผลทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็เกิดดินสไลด์ลงมาปิดถนนหลายจุดเลยนะคะในพื้นที่บ้านนิคมกือลองโดยเฉพาะเส้นทางที่จะไปบ้านลูโบะค่ะดินเนี่ยถล่มลงมาปิดทับเส้นทางยาวกว่า2กิโลเมตรน่ะทำให้ชาวบ้านที่ติดอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะคะมีประมาณ
อืม
5-7 ครอบครัวเขาบอกว่าก็ได้รับผลกระทบและต้องใช้วิธีเดินเท้าออกมาหาสิ่งของข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นค่ะโดยเบื้องต้นค่ะทางอบต.ตลิ่งชันก็ได้นำรถแบ็คโฮเข้าไปเร่งดำเนินการเปิดเส้นทางบางจุดที่สามารถทำได้เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้นะคะในการสัญจรไปมาเป็นการชั่วคราวพร้อมประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะให้เข้าซ่อมแซมส่วนที่เสียหายเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าแต่ว่าต้องรอเปิดเส้นทางที่ถูกดินถล่มทับให้ได้ก่อนจึงจะสามารถนำรถยนต์แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยเข้าไปให้การช่วยเหลือทำให้ตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าบางพื้นที่นะก็ต้องรอเนี่ยรอจนไม่มีไฟฟ้าใช้มา5วันแล้วนะคะและชาวบ้านก็บอกด้วยว่าครั้งนี้โหน่ากลัวมากเพราะว่าเป็นการท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ50ปีบางคนนะบอกว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานานแล้วนะแต่ก็ไม่เคยประสบภัยพิบัติที่สร้างความเสียหายได้ถึงขนาดนี้บางบ้านถูกน้ำป่าซัดพังไปทั้งหลังโชคดีที่คนหนีออกมาได้ทันนะคะไปฟังเสียงชาวบ้านนะคะที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ
อืม
ที่หุ่นเหล็กที่มาตอนที่เข้าบ้านนั้นคือขึงค้าก่อนนะ นึกว่ามันจะลงเร็วพอได้อีกไม่กี่วินาที2 วินาทีไม่ทันถึงที่ขึ้นมารอบที่สองแม่ค่ะว่าผลเก้าเร็วไม่ตันเร็วไม่นึกไงว่าจะหมากมันกว่าทุกปีทุกปีนั่นคือว่าท่วมจริงไม่เคยเห็นว่ามันจะแบบนี้ไม่ทันเลย
ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมนราธิวาสเองก็น้ำป่าไหลหลากครับกัดเซาะสะพานขาดทำให้3หมู่บ้านในอำเภอสุขิรินตอนนี้ถูกตัดขาดนะครับชาวบ้านที่ติดอยู่ด้านในเนี่ยมีอยู่ราวๆ400หลังคาเรือนไม่สามารถสัญจรไปมาได้อาหารที่อยู่ข้างในตอนนี้ก็เริ่มขาดแคลนครับล่าสุดทางพลตรีเฉลิมพรคำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่15ก็นำกำลังพลทหารช่างจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยไปติดตั้งสะพานชั่วคราวครับเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยสัญจรได้ตามปกติพร้อมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่ ส่วนที่ครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทยที่ศาลากลางนราธิวาสครับว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยเหล่ากาชาดและจิตอาสาร่วมกันนำข้าวกล่องเมนูที่ชื่อว่าข้าวไก่ทอดน้ำพริกมะขามเนี่ยนะฮะจำนวน 3,000 กล่องไปมอบให้กับทางอำเภอรือเสาะและก็อำเภอเจาะไอร้องเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมกับน้ำดื่ม 3,000 ขวดด้วยกันนะครับก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับบรรดาประชาชนผู้ประสบภัยนะครับ
อืม ค่ะก็ต้องบอก